Zile, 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 zile eu alerg chiar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără.
สวัสดีด้วยผมยินดีต้อนรับสู่รายการ GuyTube Chanel สองอีกแล้วนะผม วันนี้ผมก็จะพามาชมลูกไก่ครับผมว่ามีสีอะไรบ้างครับผม
Okay.
ตอนนี้ก็ยามเย็นนะผมประมาณห้าหกโมงได้แล้วผมบรรยากาศยามเย็นนะผมผมก็จะพามาดูใกล้ๆผมว่าลูกไก่มีสีอะไรบ้างผม เนี่ย นี่ จะมีอยู่สีเหลืองสีตัวนะผม ตอนนี้มันก็อยู่ในใต้ อกแม่มันนะผมเนี่ย
Okay.
เข้าไปอยู่หมดแล้วนะผมเนี่ย ตัวนี้ผมสีแปลกกว่าเพื่อนเลยครับผมจะเป็นตัวสีขาว ออกน้ำตาลนะผมเนี่ย
Okay.
ตัวสีขาวนะผมเนี่ย เนี่ยตัวนี้ตัวสีเหลืองนะ มาเป็นลูกของไอเรียวนะผมเนี่ย
Okay.
นี่ครับเข้าไปอยู่ในอกแม่มาแล้วเนี่ย โผล่มาแล้วเนี่ย ไอเรียวมันก็ดูแลอยู่ครับผม
Okay.
เนี่ยลูกมันขึ้นมาอยู่ที่หลังแม่มันเลยครับเนี่ยครับ แล้วก็ผมก็จะพามาอัปเดต ไข่ด้วยผมเนี่ย ลูกไก่ได้ออกมาแล้วผมหนึ่งตัวผม นี่ครับ ออกมาใหม่อีกแล้วนะผมหนึ่งตัวนะครับจะเป็นตัวสีน้ำตาลผมเป็นลูกไก่ป่าผม
Okay.
ออกมาแล้วผมเนี่ย มันเดี๋ยวแม่ตัวสีขาวเนี่ยครับผม นี่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะเอามาใส่กับพวกนี้ผมใส่ฝูงพวกนี้นะผม
Okay.
แล้วก็ให้แม่ตัวสีขาวนี้กกต่อไปครับผมเพราะยังยังมีไข่อีกนะผม
Okay.
เนี่ยลูกไก่มันก็ออกมาอีกแล้วนะผมเนี่ยวันนี้ จะเป็นลูกไก่ป่านะผม เดี๋ยวผมจะให้แม่มันขยับดูนะผม แต่ผมหาวิธีก่อนนะผม
Okay.
นี่ครับ ออกมาแล้วผม ตรงนี้จะมีเก้าตัวผมไม่รวมตรงนู้นนะผมถ้ารวมตรงนู้นก็สิบตัวนะผม
Okay.
ตัวสีขาวสี่ตัวผม ส่วนตัวสีน้ำตาลมีห้าตัวผม
Okay.
เนี่ยแม่มันกำลังพาลูกขึ้นนอนอยู่ครับแต่ผมก็จะจับใส่ตะกร้านี่ก่อนนะผม เนี่ยมันก็ร้องแล้วผมลูกไก่ก็มีสีแบบนี้ครับผมเนี่ยตัวสีน้ำตาลนะผมตัวนี้ผมจะเป็นสีผิดกว่าเพื่อนเลยครับผม ตัวสีขาวออกน้ำตาลนะผมเนี่ยตัวนี้
Okay.
เดี๋ยวจะมารอชมกันดูครับว่าลูกมันจะโตมาหน้าตาเป็นยังไงครับตัวสีนี้ครับแปลกกว่าเพื่อนเลยนะผม เหมือนเพนกวินนะผมเนี่ยตัวนี้แปลกกว่าเพื่อนนะผม เนี่ยแม่มันก็กกนี้นะผม นี่ครับ ลูกไก่ก็สีน่ารักทุกตัวเลยครับผมโดยเฉพาะตัวสีนี้นะผม นี่ครับ เดี๋ยวผมจับมันใส่ในนี้ก่อนนะผม
Okay.
เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงครับผม ตอนนี้ผมจับใส่ตะกร้าแล้วนะผม นี่ครับทุกคนผมก็ได้จับขึ้นมาแล้วผม มันก็นอนอยู่ในนี้ครับผม
Okay.
อุปกรณ์ที่ผมใช้นะผมจะเป็นตะกร้าผม ตะกร้าที่ใส่ ผลไม้ครับผม
Okay.
แล้วก็จะเป็นตะข่ายนะผม ตะข่ายสีดำมาปิดเอาไว้ผม แล้วก็ตรงนี้ผม เดี๋ยวผมจะเอาเชือกปิดไว้นะผม กันเพื่อเผื่อมีหนูนะผม ถ้ามีหนู หนูจะเข้ามาไม่ได้ผม
Okay.
แล้วก็ผมก็จะเอาจะเป็น ตะแกรงสีฟ้าเนี่ยผมเนี่ย เอามาปิดอีกทีนึงนะผม แล้วก็หาของอะไรหนักๆมาทับไว้นะผม ตอนนี้มันก็เข้านอนเนี่ยเนาะแม่มัน อุปกรณ์ข้างในนี่ก็ง่ายๆผมจะมีผ้าผม ผ้าเพื่อให้ลูกไก่ได้นอนนะผม ได้ แม่ไก่ได้นอนด้วยนะผม
Okay.
ตัวนี้จะสีแปลกกว่าเพื่อนเลยนะผม ไม่รู้ว่าโตมามันจะสวยไหมนะผมตัวนี้นะผม
Okay.
ตัวสีขาวสี่ตัวนะผม ถ้าถ้าสองตัวแรกมันไม่ตายนะผม จะมีตัวสีขาว อีกสองตัวนะผม แต่ว่าตัวสีขาวมันได้ตายเป็นสองตัวแรกแล้วผม
Okay.
สองตัวที่ตายผม ก็เลยเหลือสี่ตัวผม เดี๋ยวมันก็เข้าไปนอนในอกแม่มันหมดนะผม เดี๋ยวผมขอตัวปิดอันนี้ก่อนนะผม ปิด
Okay.
เอาเชือกมามัดไว้นะผม และนี่ครับผมก็ได้ปิดแล้วผมเนี่ย
Okay.
เอาเชือกมามัดไว้นะผม แล้วก็เอาตะแกรงมาปิดอีกทีนึงครับ
Okay.
เดี๋ยวผมก็จะเอาพวก ถาดอาหารนะผม มาทับไว้นะผม มีตัวมีตัวสีเหลืองเนี้ยผมยังไม่เข้านอนนะผม ไม่เข้าไปในอกแม่มันนะผม เดี๋ยวก็เริ่มขึ้นมาเฝ้าแล้วผม
Okay.
มาเฝ้าประจำการนะผม มามานอนเฝ้าตรงนี้ทุกคืนเลย เดี๋ยวผมก็หาของมาทับไว้นะผม
Okay.
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกพืชผักต่างๆนะผม ตรงนี้ผมก็ได้เปิดเอาไว้แล้วนะครับผมเนี่ย ได้เปิดเอาไว้ให้ลูกไก่เข้าไปครับ
Okay.
แย่งที่นอนนะครับนะครับ มันโดนแม่มันไล่นะ ตรงนี้ก็ไฟโซลาร์เซลล์ผม
Okay.
ทำงานนะผม ตรงนี้ก็เครื่องไล่หนูไล่งูนะผมเนี่ยมันก็ ทำงานดีนะผมเนี่ย
Okay.
แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปลากัดนะผม ผมให้อาหารเช้าแล้วก็เย็นนะผมเนี่ย
Okay.
จะอยู่ในนี้ผมจะเป็นลูกปลากัด ลูกผสมนะผม เราจะมารอชมกันว่าพอเวลามันโตแล้วผมมันจะสีสวยไหมนะผม
Okay.
เดี๋ยวผมก็จะพาเข้าไปข้างในครับ นี่ครับทุกคนผมก็ได้พาเข้ามาข้างในครับผม ลูกไก่มันก็ หาที่นอนอยู่ครับ
Okay.
แม่ไก่มันก็อยู่กับเอเชียแล้วนะครับเนี่ยครับ ตรงนู้นก็ไฟโซลาร์เซลล์ผม
Okay.
มันก็ทำงานดีนะผมครับ แล้วก็เครื่องไล่หนูไล่งูนะครับ แล้วก็นี้ก็ยังไม่สว่างทีครับผมจะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
Okay.
เนี่ยผมก็พามาชมฟาร์มยาม เย็นนะผม ตรงนี้ก็จะเป็น บ่อปลากัดนะผม
Okay.
ผมก็จะไม่กวนอะไรมากผมนอกจากให้อาหารนะผมเช้าแล้วก็เย็นนะผม เราก็จะมารอชมครับผมว่า โตมามันจะเป็นสีอะไรนะผม อันนี้ก็เป็นน้ำนะผม
Okay.
เดี๋ยวผมก็จะเก็บพวกถาดอาหารเนี่ยครับเอาไปตั้งทับไว้นะผม แล้วก็เก็บอันนี้ด้วยนะผมแล้วก็ตั้งไว้ตรงนี้นะครับ
Okay.
แล้วก็เอาพวกของพวกนี้ครับ มาทับไว้นะ แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะผม
Okay.
เนี่ยลูกไก่มันก็นอนอยู่ครับผม ผมก็ได้ปิดประตูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Okay.
ผมก็ได้ติดตั้งเครื่องดักหนูไว้แล้วนะครับตรงนู้นก็จะเป็นไฟโซลาร์เซลล์นะครับ
Okay.
ก็แม่ไก่ป่าตัวสีขาวนะผม กับลูกอีกหนึ่งตัวผมอยู่ในอ้อมอกแม่มันนะผม โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะผมของครับ